สวัสดีครับสวนองุ่นยูริครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบสาม กันยายนนะครับ หลังจากที่เรารักษาดอกองุ่นไปสักระยะหนึ่งพอเห็นดอกชัดเจนแล้วนะครับ อพอหลังจากนั้นเราก็จะเริ่มยืดช่อนะครับ อย่างเนี้ยไซมัสนะครับ อย่างนี้เรายืดไปสองครั้งนะครับ อายุการยืดนะครับ ผมยืดสองวันซ้อนเลยนะครับ วันแรกยืดปุ๊บวันที่สองเราก็มาดูว่าอาการยืดของดอกเนี่ย มันมันยังยืดพอยืดได้อีกไหมเราก็เลย ยืดต่ออีกรอบหนึ่งสองวันซ้อนนะครับ ก็วันนี้วันที่เจ็ดแล้วครับ เจ็ดวันละ แต่หลังจากการยืดช่อไปนะครับ อย่าลืมนะครับแคลเซียมโบรอนอย่าขาดนะครับ เพราะว่าไม่งั้นองุ่นปลายจะง้วน งอเลยนะครับ ถึงแม้จะเอา หินเอาอะไรมาถ่วงก็ไม่มีผลนะครับ ไม่มีประโยชน์นะครับ ไม่มีวิธีแก้นะครับ แก้อย่างเดียวคือหลังที่จากเรา ยืดช่อนะครับ เราต้องพ่นแคลเซียมโบรอนนะครับ ครับ ดอกก็ได้ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมพาเดินดูดอกนะครับ <coughs> วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งครับ พายุเข้า พายุเข้านะครับ ก็เห็นดอกมาแล้วแล้วก็ยืดได้ โอเคครับไม่ม้วนไม่งอสวยครับ ดอกดี หลังจากนี้เราจะเริ่ม จับกิ่งนะครับ จับกิ่งเคลียร์กิ่งนะครับ แล้วส่วนคำถามที่มีในเพจถามเข้ามานะครับ ว่าใช้ปุ๋ยตัวนู้นตัวนี้ตัวไหนนะครับ เเราจะ ตอนรักษาดอก <coughs> ตอนรักษาดอกนี้เราจะพ่น สี่ยี่สี่ยี่สี่นะครับ เกือบทุกวันนะครับ ถ้าฝนยิ่งเยอะ ตกทุกวันก็ต้องช่วยพ่นทุกวันนะครับ พ่นเพื่อที่รักษาดอกเขาไว้เอาปุ๋ยกดดอกไปนะครับ ไม่งั้น ดอกจะไม่พัฒนานะครับ <coughs> มันจะกลายเป็นหนวดอย่างนี้นะครับ กลายเป็นหนวดเลยนะครับ ส่วน ที่ผมตัดแล้วนะครับ ที่มันไม่มีดอกนะครับ ผมก็ตัดตรงนี้นะครับ อันนี้เริ่มปูดขึ้นมารับแทงช่อแทงยอดออกมาเนี่ย อันนี้รอลุ้นว่าจะดอกไหม <coughs> บางทีเราตัดสั้นตัดยาวเนี่ยเราไม่รู้นะครับ การสะสมตาดอกของเขาเนี่ย ดอกเขาอยู่ตาไหนนะครับ เราเห็นอ้วนๆบางทีก็ไม่ดอกนะครับ <coughs> พอเราตัด หกเจ็ดตาปุ๊บมันไม่ดอกตาบนนะครับ อย่างตาบนนี้ไม่ดอกนะครับ สมมุติว่าอันนี้ไม่ไม่ดอกแต่นี้ดอกนะครับ แต่ว่าสมมุติว่าอันนี้ไม่ดอกเราจะตัดตรงนี้ออก เพื่อที่จะให้เขาเร่งแตกตาตรงนี้ขึ้นมาใหม่นะครับ ถ้าเราไม่ตัดตรงนี้นะครับ ตาพวกนี้จะไม่ขึ้นนะครับ อย่างนี้ครับ ก็ตั้งนานแล้วครับ ยังไม่แตกตาออกมาเลย เขาจะมาเลี้ยงที่ต้นที่กิ่งนี้นะครับ ถ้ากิ่งนี้มีดอกก็จบครับ แต่ถ้าไม่มีดอกตัดเลย ผมตัดเลยนะครับ อันนี้ก็ตัดไปแล้ว นี่ก็รอลุ้นว่าจะดอกไหม นี่มันพอตัดปุ๊บมันจะมันจะโตเร็วมากนะครับ นี่มันจะแตกแล้วครับ อันนี้ช่อที่ยืดไปแล้ว ยืดไปแล้วพอแล้วนะครับ เตรียมกลางแล้วครับ เริ่มกลางแล้วครับ เนี่ยลักษณะดอก ดอกชุดนี้สวยอยู่ครับ หลังจากนี้เราก็จะเริ่มตัดแต่งช่อนะครับ ตัดแต่งช่อดอกนะครับ ให้ดอกมีลักษณะเหมือนทางของเกาหลีญี่ปุ่นนะครับ รอบนี้ก็ต้องปรับปรุงการใช้ฮอร์โมนอีกนิดหนึ่งนะครับ รอบนี้จะพยายามทำให้สวยที่สุดนะครับ แต่องุ่นเมืองไทยครับทำยากกว่าเมืองนอกนะครับ เพราะมันเป็นองุ่นที่ไม่ใช่เป็นไม้พื้นเมืองบ้านเรานะครับ เราต้องช่วยรักษาเร่งดอกเร่งอะไรโอ้เยอะนะครับ ขั้นตอนเยอะมากนะครับ กว่าจะได้ดอกมาอย่างนี้นะครับ เนี่ยครับ กิ่งนี้ <coughs> กิ่งนิดเดียวครับ แตกใหม่ครับ อันนี้ผมตัดเหมือนกัน แตกใหม่ครับ ไปเจอที่ตาสมบูรณ์พร้อมมีดอก มันก็มีดอกนะครับ อย่างเงี้ยครับ ยอดหายแล้วครับ พอผมพ่นสี่ยี่สี่ไปมันกดยอดไว้ มันก็จะช่วยบำรุงที่ดอกนะครับ เอาดอกไว้ก่อนนะครับ หลังจากนี้ไปเราก็จะเริ่มให้เขาขยับยอดนะครับ แต่ช่วงนี้ยอดไม่ลำบากครับ เพราะฝนฝนเยอะครับ ฝนเยอะ <coughs> ช่วงนี้ผมต้องเข้าสวนทุกวันนะครับ ดูต้นไม้ทุกวันเลยนะครับ ทั้งหนอนทั้งอะไรนี้จะเริ่มเข้านะครับ เพราะทุกอย่างในต้นนี้อ่อนหมดครับ ทุกอย่างอ่อนหมดเลย ยอดก็อ่อนใบก็อ่อน ดอกก็อ่อน แมลงชอบนะครับ คือเข้ามาบางทีเราเห็นตัวสองตัวเราใช้มือบี้มือกำจัดไปมันก็จบนะครับ เราเห็นไข่เคยเราก็บี้ออกมันก็จบนะครับ เราไม่ต้องใช้ยาไม่ใช่ใส่ใช้เคมีนะครับ <coughs> ส่วนผมเป็นคนทำเองเนี่ย ผมก็ปลอดภัยนะครับ ผู้บริโภคปลายทางที่องุ่นสุกก็ปลอดภัยนะครับ อันนี้เป็นดอกไซมัสนะครับ ไซมัสยืดไปแล้ว หลังจากนี้ก็มาจะเริ่มตัดกิ่งตัดช่อครับ คัดให้มันเหลือแค่ปลายแค่ปลายนิดเดียวครับ เหลือประมาณนี้ครับ รอบที่แล้วผมทำผมตัดไปเยอะไปหน่อยครับ ทำให้ช่อมันเล็กครับ ช่อเล็กน้ำหนักน้อยครับ เอ่อ อันนี้ควิลีน่านะครับ ควิลีน่าเนี่ย ดอกง่ายไม่ง่ายเช็คดูนะครับ ไอ้อย่างนี้ก็ดอกนะครับ ดอกเยอะครับ ดอกเยอะควิลีน่า ให้ดอกเยอะมาก นี่คัดดอกไประยะหนึ่งแล้วนะครับ เอาออก เอาออกบ้างนะครับ ไม่ใช่ ไม่ได้เก็บไว้หมดนะครับ แต่ควิลีน่านี้ต้องระวังการให้ปุ๋ยนะครับ ใบเขาไหม้เร็วมาก ใบเขาจะอ่อน อ่อนมากครับ อย่างนี้ผมจะเอาออกไม่สวย เนี่ยครับ โดน โดนยา โดนอะไรเร็ว เร็วครับ ควิลีน่า โดนปุ๋ย โดนอะไรนิด โอ้โห ใบไปก่อนไซมัสอีกครับ ประมาณนี้นะครับ ควิลีน่า ดอกสวยๆ ดอกเยอะครับ เนี่ยครับ อันนี้ตัดแล้วนะครับ กิ่งนี้คือตัดนะครับ ตัดแล้วแตกใหม่ แตกใหม่บานออกมา ดอกอย่างใหญ่เลยครับ อันนี้กิ่งนี้ก็ตัดครับ คู่กันมาเนี่ยไม่มีครับ อันนี้มีดอกครับ โอเค อย่างนี้เรารีเซ็ตกิ่งได้นะครับ เราก็ทำการยืดไปแล้ว เดี๋ยวให้ดูตัวยืดอีกนิดหนึ่ง อันนี้ก็ยืดเสร็จแล้วนะครับ เริ่มยาวแล้วนะครับ เขาจะยาวได้อีกนะครับ โอเค สวนองุ่นยูริครับ ขอบคุณมากครับ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ